หัวห้อง
กิ้งกือ
นะ
ว่าไง
let's go
กิ้งกือกระพือปีก
เติมเต็มคืออะไรวะ
อ่า
เติมเต็มภายในฉันในโปรดปล่อยหน้าบนหัวคุณเข้ามาในโลกนี้
นี่คือให้เล่นยังไงนี่นี่คือเหี้ยอะไรนี่
วาดวาดวาดอะไรก็ได้ก่อนเดี๋ยววาดวาดไปก่อนนะเร็วก่อนที่เวลาจะหมด
วาดอะไรอยู่อ๋อ
นี่คือวาดภาพแอสเท็ก มันคือภาพที่แบบลีโอนาร์โด ดาวินชีผสมกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ออกมาเลย
แล้วกลายเป็นขี้
มันสวยงามระดับแบบ MasterChef ยังต้องกราบเลย
เออดีเว้ย
<laughs> ใครมันวะ
เหี้ย
ใครมันวาดอะไรเนี่ย
เล่นของใครวะ
โอ้ยเหี้ย
ในคอมในโทรศัพท์บ้านโคตรยากเลยเหี้ย
เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยสวย
กูไปไม่เป็นเลยว่ะ
เอากูวาดปกติ
ไม่เลยว่า
เฮ้ยมึง
กูจะยิงดูไม่เลยไม่ได้รูปอะไร
เอาก็วาดปกติดิ
ลูกใครวะ นี่
เฮ้ยมึงเสียงกูชัดเปล่าวะ
ชัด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 
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอเค
ชัดเหมือน
ได้รับคำตอบทั้งทีแม่ง
ชัดเหมือนเวลาใช้ Netflix เลยอะ
หลังจากที่กูถาม 500รอบเลยสัตว์กูถามพวกมึงมา500รอบแต่กูไม่มีช่องโหว่ที่กูจะได้พูดเลย
นะ เดี๋ยวพูดความจริงกันเดี๋ยว
มันก็พูดแทรกขึ้นมาดิพูดแทรกขึ้นมาเลย
ไม่ว่าเนี่ยมึงว่าอะไรมึงว่ามากี่ขีดอะพ่อมึงอะโอ้ว่าจริงคือไอ้หลิวเนี่ยไอ้เหี้ยว่า
จุด ตัว
อะไรวะ
หลิวเอาดิ
อะไรวะอะไร
มันว่ากี่ขีดมาให้กูอะใครไม่รู้ว่ากี่ขีดมา
ใคร
แล้วใครล่ะ
ไม่ใช่กูนะเจมส์หน้าแตกนะเจมส์ไม่ใช่กู
ยากนะ
ต้องมีรอย
เออ เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยรู้ละว่าอะไร
นี่ตรงนี้จะเป็นรอยสักไอ้
กูนั่งโง่
นี่ตรงนี้จะเป็นรอยสักเป็นรูป สิงโตป่า ตรงขมับ
สิงโตป่า
เจ้าป่าเจ้าเขา
อ่า
นี่แหละแกล้ง
ไม่ใช่กูไอ้แบบนี้ไอ้เหี้ยใครแม่งนักชักความเลือดไหลไปสัตว์
ใครมันวาดอะไรวะเนี่ย ใครมันวาดรูปนั้น
นี่ รูปภาพนี้เขาเรียกโชว์ถึงความแข็งแกร่ง เนี่ยเร็วปิกัสโซ่เหี้ย
ที่ปิกัสโซอะไรชิบหาย
เออ ไม่ ผลงานแบบปิกัสโซ่ที่เขาเรียกว่าปิกาจูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยโคตรทุเรศเลย
ใครเพิ่งวาดกากที่หายเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวพูดกันเดี๋ยว
มึงจะมาวาดรูปสวยในเกมนี้อะ
ผมว่าเชื่ออะไร
อันนี้เป็นแรงบันดาลใจมาจากเกม MOBA เกมหนึ่งเหี้ยที่ดังอยู่ในช่วงนี้ ได้ข่าวว่าอยู่ซีซั่น11ด้วยซีซั่น21ด้วย ไม่รู้เกมอะไรอ่ะ ไม่ไอ้เหี้ย
บัวใครแน่นอน
เออสัตว์ลดราคาฮีโร่70%เนี่ย จิ้งจอกก็หากูเลย207คูปองเลยไม่รู้เกมอะไรอ่ะ
โอเคกูเสร็จแล้ว กูเสร็จคนแรกเลยไอ้เหี้ย
กูเสร็จละโอเคเฮ้ยไอ้เหลือเวลาเยอะกูทำต่อดีกว่า
เออเหลือเวลาอีกแป๊บหนึ่งอีกนิดหนึ่งกูต่อ
ตุบฟัก
คือคุณธรรม
ของกูทำบุญให้สัตว์อ่ะของกูทำบุญให้สัตว์ ไม่รู้มันวาดอะไรกูทำบุญให้สัตว์อยู่
เออ โอเคกูเสร็จแล้ว
ตุบฟัก
เออกูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
เออ ไม่จะว่าอุบาทกูว่าอุบาทโชว์ให้ด้วยกูเสิร์ฟให้อุบาทกระโดนเลยเอา ไอ้เชี่ยนี่ อะไรอะไรที่ก่อนได้ไหมฮะ
โอเคกูเสร็จแล้ว
เอาหมดเวลาแล้ว
เวลาเร็วกำลังเพลินเลยอะ
โอ้เสร็จแล้ว
เก้า
โอ้โหอีกสี่รูปเหรอ
โอ้ เรียก
เนี่ยมึงวาดอะไรมึงสมองไม่มีอะไรคิดเร็ว
ว่าใครอ่ะ
ไม่มีแล้ววาดอ่ะ สมองคิดไม่ออกเลยวาดได้แค่นี้
เก้าคน
บ้านใครวะ
โอ้โหแต่ละรูปมึงมีแต่รูปหวาดหวาดจากอะไรทั้งนั้นเลยมึงคิดแต่บอกพวกมึงไม่มีอะไรคิดแต่เร็วเหรอ แต่บอกพวกมึงมีแค่นี้เหรอ หรือมีแค่นี้จริง ว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่ขอไปป๊อกของใครสักคนไอ้เหี้ยอุบาทที่ไหน มึงคิดมึงถือยานอวกาศแล้วมึงเจ๋งเหรอ
เดี๋ยว
ถือยานอวกาศ
ไป
บางคน
มันก็ว่าไปเสร็จไอ้สัส
ไอ้เชี่ยทีพูส ไอ้เชี่ยมีมันตำนานว่ะ
ตั้งแต่ 8 โมง
เฮ้ยเลย
ไอ้บ่าวนี่ขี้ไม่ออกสงสัยกูอะ
อะไรวะเกิดเยอะ
เฮ้ยโอ้ เออคือว่ามันเหมือนมีคนออกหนึ่งคนเอ้ยสองคนแล้วตัว
เออใช่มีคนเราสองคนละ
ออกเกมไปแล้วสอง
อ่ะเป็นคนออกแล้ว
ไม่กูหลุด เข้ามาแล้ว
โอเคกลับมา
หรือสองคน
อ๋อเกมหลุดอ่ะ
โอเค
กูหลุด
แล้วใครมันวาด
อ่ารู้
ไอ้บ่านี่มันก็คนแรกแน่
นานี่โคเลดีวะ
ว้าว
อ่ะ
แต่รูปสุดท้ายเป็นอย่างเหี้ยเลย
เดินเลยไหม
ไม่อยากว่าได้ยันรูปสุดท้ายที่ค้างที่ไหน
ทำไมเจมส์น้อยใจเลย เพลียใจเลยเจมส์
เออเดี๋ยวกว่าจะเสร็จไอ้สัส
นี่คนเยอะเลยนานนิดนึง ไม่นิดหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เออ
โอ้ยยังมีอีกเหรอแล้วนี่ของใคร
นี่แหละ ไม่เหรอ อันนี้ของใครดิอุ้ย อ่ะ ได้แล้ว เออ เร็วดิคนสุดท้ายอ่ะคนสุดท้ายเห็นไหมทุกคนกำลังรีบ
เฮ้ย
โอ้
เออได้ละ
มาเร็ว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 
หมดแล้ววะของกวินว่าไง
ไอ้กวินกวินกวิน
อืม
ทุกคนกับทุกคนเหลือสองคนสุดท้ายอันนี้เอาไม่ใช่ว่าอะไรโอเคโอ้ย
อ๋อของกวิน อ๋อแก้วนี่ของกวิน
แม่ง ไอ้ปอบอกโอ้ย ใครนี่ใครนี่ใครนี่คนใหม่อ่ะ
แตงแตงแตงไทยแตงไทย
ใครว่าไอ้คนสุดท้ายอ่ะ โอเค
เทพอสเนี่ย
กะหรี่จะว่าได้อย่างอะไรว่าได้ดี โอ้โห
ไอ้ปอไอ้จิว
ไอ้จีบอกว่าไง
ไอ้
ว่าจากไอ้นี่ใคร
เล่เล่
ไอ้นั่นนี่ใครอ่ะ
แก้ว
พัดสอนไหม
ระบายสีให้
พัดสอนรู้สึก
แต่อันนี้ดูว่าอันนี้ดูปกติที่สุดแล้ว
แล้วใครวาดไอ้เจมส์เนี่ย
นักแก
เนี่ยโป
เดี๋ยวไอ้บอกไม่ต้องอีก
ไอ้พวก
จะตายไอ้เหี้ย
เอาอีกคนอีกเอาแล้ว
โอเคเซตต่อไปเซตต่อไป
เอามาเลี้ยวเลี้ยว
ของคุณ
ไอ้เว้ยกูรู้นะใครว่าแต่สัตว์กูเจอนักบินอวกาศอะไรเหี้ย
แต่นี่กูว่าอะไรเงี้ย
กูจะนักบินอวกาศเลยสัตว์
ก๊อปกูไอ้เหี้ยเลยมึงก๊อปกู
พวกมึงมาพวกเดียวกันเลยสัตว์ ไอ้ลิพัทยา
กูเริ่มปวดหัวแล้ว
ว่าที่แกนี่
กูเริ่มปวดหัวแล้ว
ที่กู
ตายตายตาย
โอ้
นี่เลย
ตาย
อ๋ออันนี้มาอันนี้ไม่อยู่อันนี้ไม่อยู่
ยปวดหัว
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยอะไรดิ
กลม
มันเป็นไซเบอร์อะไรเงี้ย เดี๋ยวอะไรไปช้อปปิ้ง ใครไปช้อปปิ้งนี่
ไปไปสู่ต่อไป
โคตรเหี้ยเลยเนี่ย
มาออกมาเป็นไง โอเคกู
เออไอ้เหี้ยมาแรกโคตรเหี้ยเลย
รู้เร็วกูรู้เร็วใคร
อะไรไมค์กราฟมาดิ
กูรู้ละว่ากูก็ว่าอยู่ว่าใครแม่งถือกูยานอวกาศเลยสัตว์
แล้วไข่มันเดิมเมื่อกี้
ไอ้สายกูเซ็นเซอร์กัน กูได้เซ็นเซอร์กันยาวแน่นอนดิ
ไอ้
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เบรกแตก
มาเร็ว
มาไอเลมาดูไอเล
วันนี้ของใครพวกอะไรเอเลี่ยนโอเคกูรู้ละกูรู้ละไอ้สัตว์
มาเลย โอเคได้ควายเลย
เขาอะไรเนี่ยว่าเที่ยอะไรสัตว์เกาหลีกับพัทยาไอ้เหี้ย
นี่มันแนวเดียวกูเลยด้วย
เยี่ยม
กูบอกแล้วกันว่า
โอเคไอ้ที่มาเดียวกันกับกู
อ่านนี่คือ
ไอ้นี่ก็
ภาษอนโบโบโบ
อะไรนะ เออกูไม่รู้จัก อะไรไอ้ป๋อเหี้ยเลย
ไม่รู้ที่ไหนเลย
อุบาทดิ
ไอ้เหี้ยแต่ละคนเนาะ
ของลูกไปไหนได้สัตว์อ้าวว่างเปล่า
ว่าง
ไม่ได้วาดไม่ได้วาด
โอ้โหเหี้ย
อะไร
แต่แพนด้า
ย้าย
ซอมบี้อะไร
เมนเลยแพนด้าเมนนี่ เห็นแค่ครึ่งหน้า
เยี่ยมคนตะเกีย
ได้คอยติม
เออกูรู้ละใครกู
แค่กูว่า
ไอ้ติ
รู้ละใครวาดไอ้สัตว์
ม
วาดเหี้ย
ว่า
อะไร
ว่า
ไอ้เหี้ยนี่วาดเหี้ย โอ้แต่ละคนไอ้สัตว์อ๋อเหี้ย
แต่ละคน
เลย
ทำไมว่ามึงมาเร็วนี้กันหมดเลยวะ
กูทำบุญทำทาน ทำบุญทำทาน มึงเป็นอะไรกันมาชอบมาเดี๋ยวนี้กันไอ้กูแต่ทำบุญทำทานคนเดียวด้วย
อะไรวะ
โอ้
กะหรี่แต่พัทยาอะไรกูเปรกอะเหี้ย ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้กวินนั่นขี้อยู่ไอ้กวินนั่น
โอ้ยไอ้เหี้ยไป
ไอ้เหี้ยขี้รั่ว
อันนี้ใครวะ
อาจารย์
มือสัส
ไม่ใช่ไอ้เจมไม่ใช่เจม
กูว่าเถอะ
โพไซดอนเนี่ยโพ
ไอเดียวไอติมมาแนวเดียวกับกูเลยสัส
ไซดอนไง
เออ
อะไรหนวดขาว
เฮ้ย
ถูกเดียวได้
เหี้ยอะไรเนี่ย
หนวดขาว
พูดได้อะด่านโตสารเก
เหี้ยอะไรเนี่ยแล้วใครวาดเหี้ยนี่เนี่ยเออกูดู
ศิลปะ
กูซื้อศิลปะ
เวนแม่งเวนรั่วเป็น โพสไอ้เหี้ย
คิดไม่ออกใส่ไฟเข้าไปไหนนี่
อะไรนี่อาวีไอ้นี่เทนนะนี่
เออพออีก
โอเคว่า
บอกว่ากูรู้เลยว่าเลย
โอเคลูกผมไอ้พอ
ก็ไม่รู้ว่าเลย ไอ้เหี้ยกูว่าเดียว
อ๋อว่า
เออเดี๋ยวใส่
What the fuck?
ใครมา
ไอ้เทนเว้ยไอ้เทน
ใครเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้
อยากกูบานี่ก็ไม่ เออนี่ใครนะ
ไอติม
ไม่กินแมวแล้ว
ไม่ใช่แมวใช่ไหม
อะไร
ติดปี
นี่
เดมอนไง
กินไป
อะไร
เดมอน
แล้วไปเกย์ผัวแกไก่ไปทัน โตเหี้ยนี่ทานอเลยสัส
พวกจังไร
เนี่ยนอนเลย
เมทันโนต มีอะไรนะกูอยากรู้วาดอะไร
ไม่ บอ
อะไรอ๋อ
โอเค
นี่ที่กูบอกว่ามีคนวาดรูปอะไรอยากจังไรจังไร
กู
อะไร
รูปกลับไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
วาดเหี้ยอะไรปะ
เนี่ยมันรอยสักทุกขมับด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ยอันนี้เดียวอ่ะ
โอเคมีข้าวเหมือนกูเป๊ะเลย
ไอ้บอกนี่ก็ได้ มีได้เหี้ย
กูแม่งกูก็มันด้วยว่ะ
ถูกกู
เออไอ้เหี้ย
อันนี้เหี้ยอะไรเดี๋ยวว่าแกกีอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยกู
แล้วมันกลายเป็นรูปอย่างนี้ได้ไงวะ
โอ้ยโทกี้ไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
กลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงวะ
กูเป็นตัวเหี้ยไอ้อื่นไม่รู้
แล้วไอ้ทีมว่าเชี่ยอะไรเนี่ย
บ้านมึงบ้านมันมีปูบ้านมันแค่ยาก
กูรู้ไอ้คนท้ายวาดอะไรไอ้สัตว์กูก็ว่าไอ้ว่าเอ้ยเขาวาดเหี้ยแล้วว่าบอกกูไปไม่เป็นเลย
ละเอียด
ไอ้เหี้ยกูจะตายกูจะตาย
พอเลยเหรอ ลืมแล้ว
เนี่ยวาดนี่
สัส
อ๋อ
วาดอะไรอ่ะไปไม่เป็นเลย
กูจะตาย
โอ้ คนดีว่ะ
เสื้อ
อันนี้ก็พอไปได้อยู่
อันนี้กูไม่เป็นเลย
พอเลยแล้วลืมแล้ว อ๋อจำได้
ไปได้
เฮ้ย
รู้จักอาวีไหมเหี้ย
ตัวเหี้ยตัวใหม่ตัวดอกไม้
เหี้ย
วายเน็ตไงเหี้ย
เฮ้ย เนี่ยอะไรกะลีทำพัทยาอะไร
อะไรอะ
พวกอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
โทษที
เออ
ดวงอาทิตย์อ๋อ
พวกเหรอ
ทำไมกูหาว่าพวงอาทิตย์วะ
ว่ามันเป็นพอพาน
กูว่าพวกอาทิตย์นี่ไข่ดาวมาจากไหนเนี่ย
แผ่นประธานส
โอ้โห
แผ่นประธานไดโนเสาร์ไอ้สัส
โอ้พระเจ้า
ไอ้เหี้ย โหเก๋คนสุดท้ายแล้ว
เพลีย
เออแอนิเมชันแอนิเมชัน
เจมอธิบายคนที่เข้ามาใหม่ฟังได้ดิวิชั่นมันคืออะไร
เออแอนิเมชันก็คือวาดต่อจากคนอื่นแล้วให้กลายเป็นแบบรูปภาพเคลื่อนไหวอ่ะเออนั่นแหละแค่นี้แห
เออนั่นแหละ
เออเราต้องมาต่อจากคนอื่นเนี่ย
ละมาเลยก็เลย
จะเป็นแค่เอเดเพศอะ
ใช่วาดต่อให้มันแบบขยับได้ คน อีกสามคน เฮ้ยอีกสองคน
โอเคโอเคเห็นแล้ว
เดี๋ยวเรา
The fuck
อะไร ไอ้หลิวเหี้ย100%เลยอย่างนี้ไอ้สัตว์
อะไร
เฮีย ใครเนี่ย
เอ้า อะไรนี่อยู่อย่างอุบาทเลย
ไม่ถูกเลย
อันนี้เราต้องวาดอันนี้เราต้องวาดรูปอันนี้เราต้องวาดเส้นตามไหมนี่
ใช่ ไม่ต้องตามก็ได้
เหี้ยอะไรกวิน
ไข่
กูแล้ว
ตอนมีเส้นรูปเดิมตอนมีเส้นล่างรูปเดิมก็อยู่ดีอยู่พอกดเสร็จสิ้นแล้วเส้นล่างหายอย่างเหี้ย นี่รูปภาพนี้ reference มาจากผู้พันแซนเดอร์ที่เป็นรูปในสนามเวียดนาม
สนามเวียดนาม
ปิดประตูกัน
The fuck
ไอ้นี่เหี้ยอะไรของใครเนี่ย
เจ็บ กูเห็นเข้าไปแล้ว
The fuck
มันนี่
เอ้ยกูอยากรู้ดิถัง
ไม่มันไม่มีทางสีให้มันไม่มีทางสีให้หมวดนี้
โอ้ยเหี้ย
นี่มันคืออะไรกัน
เน้น
กูไม่เลือกตัวไหนวะ
ไปก่อนแล้วเหลืออีกสองคน
ไม่ใช่กูแน่
มันรูปนี้มันเป็นรูปอะไรพวกมึงถึงว่าเป็นรูปนี้ได้
เหี้ยแล้ว
อะไรเนี่ย ปันบ๊อบไอ้
ใครว่าอะไร
ไม่รู้กูว่าต่อมันปลาบึกเลยสปันบ๊อบอ่ะ ไอ้ตอนที่มันเป็นผู้จัดการของไอ้ตัวฟองน้ำอ่ะ
ปลาหมึกเหี้ยเป็นผู้จัดการเนี่ยปูไม่ผู้จัดการ
มิสเตอร์แคป
ไม่ใช่ไอ้คนที่สั่งอ่ะ
แอปนะ
เฮ้ยอย่า spoil นะเว้ยเดี๋ยวมันไม่หนุก
โอ้โห
นิดลุ
อ่ะ มึงมาปนกันนี้ไม่ได้เลยกลางพ่อ
เอามันไม่เริ่มใหม่ให้อ่ะ
ไม่ปอเลยนะ
กด
ใครว่าไอ้คน
ใครวะ
ไม่ใช่ support มึงใจเย็นเจมส์
The fuck อันนี้มันไอ้แอมกูขออีกเกมไหมวะวาดมาทั้งหมดวาดมาหมดรอแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวอะ
ไหน
ที่เรามาทั้งหมดอะ
ไหนเอออยากรู้ที่วาดอะไร กูรู้แล้วใครวาดกูไม่ได้วาดนี่หว่า
ของกวิน ของกวินจริงด้วยไอ้เหี้ยกูนึกไว้แล้ว
กูวาดอะไรวะ กูไม่ได้นี่ กูไม่ได้วาดนี่นี่
The fuck แล้วทำไมคุณตายวะ
กูวาดอะไรวะ เฮ้ยกู
เอาแล้วคุณเป็นตำรวจได้ฮะ
ไม่ได้วาดนี่ โอเคกูรู้แล้วกูไอ้สัตว์กูรู้ว่าอะไร
เดี๋ยว มาต่อจริงเหรอ
ไอ้สัส
ฟักมาต่อจากใครอะ
ถูกฟัง
กูไอ้เหี้ยกูรู้
เหี้ยเลยฮะ
เหี้ยอะไรเนี่ยทำเหี้ย
ถูกฟัง
ใครว่าต่อจากนี้ว่าไอ้สัตว์
นี่ไอ้ เดี๋ยวดู
ไม่สมประกอบไม่สมประกอบอย่างไร นะจ๊ะอันนี้ใครวะเอายังไม่ถึงกูนี่หว่า
ไอเร็วไอเร็วไอเร็วไอ้นี่เร็ว
กูรู้แล้วกูต่อจากใครไอ้สัตว์กูได้
ทำไมกูไม่เคยวาดอันนี้วะ ทำไมกูไม่วาด
แต่ที่กูบอกกูไม่เห็น
แล้วมันดูตรงนั้นเป็นหำได้ไงวะ
เร็วคุณเลยเร็วคุณเลย
ไม่เห็นไม่เป็นไรมันจินตนาการกูพาไป
เร็วคุณเลย
แล้วมันกลายเป็นถุงนี่ได้ไงวะ
นี่เป็นไงเป็นเหี้ยนั้น
ไอ้เหี้ยกูว่า
งง
จัดมา
เลยเมื่อนั่นเลยเมื่ออะไร
เอาไปยาว
เมียคนนี้หรอ
ฮะ
ฮะ
นั่นยี่ชื่อกูเลยฮะ
คุยอะไร นี่ก็จะ
ทำไมพี่ตูมเลยเป็นท้าได้วะ
ไปก่อนนะ
บรา
ทางเพจนี่ใช่ไหม
นี่โคตรไม่สมประกอบเลย
เหรอ
แม่ง
เดี๋ยวไปนะนั่นกูว่าต่อจากใครมากูไม่ได้วันนี้
แม่ง
เดี๋ยวนะเริ่มคุณเลยวะ
เร็วคุณ
ไม่
คุณเริ่มเป็นคุณเลย
ยังไม่คุณยังไม่คุณเท่าไหร่วะยังไม่คุณ
เดี๋ยว
แต่ใจแล้วที่
แต่ว่ายังไม่คุณวะ
ก่อนนะ
กูยังคง
เหี้ย
แป๊บนะ
กูก็ยัง
แป๊บนะ
กูเดี๋ยวจะเป็นคุณวะ
ยังไม่คุณเลย
เหี้ย
กูยังไม่คุณเลย
เฮ้ย
ใคร
กูคุณละกูคุณละกูคุณละ
ทำไมยังไม่คุณ
กูคุณละไอ้สัตว์กูคุณละ
คุณไม่ละมึง
ทำไมยังไม่คุณวะ
กูคุณละ
กูรู้แล้วกูรู้
โอเคกูคุณแล้วคุณแล้วเสร็จ
ใครไปกันได้
เออ โอเคดูเล็ก
รถไม่ไหว
โคตรเนี่ย
ปีเพื่อเหี้ย
ไอ้ที่
The fuck เออเรียกไม่ใช่อันนู่นเลย
ยังไม่คุ้น
The fuck อะไรวะเนี่ย
โอเค
ยังคงไม่
ไม่ว่าอะไร กูไม่ได้ว่าอันนี้นี่
ไม่คุณวะ
กูก็ยังคงไม่คุ้นอยู่ดี
กูว่าคุณไอ้เหี้ยทำไมของกูแม่งมันไปทางอื่นวะ
ไม่คุ้น
เฮ้ย
เดี๋ยว
รู้ต่อจากไหนอ่ะ
มันไปทางอื่น
มันไม่คุ้นเหี้ยเลยวะ
ไม่คุณวะ
ดูจอดูกูเคยขับรถไอ้เหี้ย
รีบขับรถเลย
ไปได้ไหมพ่อ วิ่งเลย
เออจิ
เจมยังไม่มาเที่ยว
ฮะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอเคโอเคคุณรู้ละ
ไอ้เจมมาก่อนนะ
กูเล่าให้ของไอ้เหี้ยกูรู้เลย
เจมมา ใช่ปะ
เหี้ยกูรู้
ไอ้เหี้ยอย่างเฟี้ยวเหี้ยของอื่นเหี้ยอะไรนี่
นี่
เจตโรดีโอทำไมเจตโรกูไม่ไว้ทรงผมนั้นวะ
กูว่าแล้วไอ้เละจริงด้วย
ขาวตั้ง
ไอ้ของกูมาอย่างเฟี้ยวพวกมึงนี่เหี้ยเต็มไปหมดเลยนี่ไอ้เหี้ย
อย่าง
เอาเพียงนึง
แม่งงอกัน
งอ ไอ้นี่ไม่ใช่งอเลยไอ้เจม
กูดูไม่ได้
แต่คุณยิงปืนกับสตาร์ที่นำพี่
เอ็มกูกูละเอ็มกูกูเอ็มกูกู
ไหนเอ็มกูดอ่ะฮะ ได้ไปได้ไปแล้ว
เดี๋ยวกูบอกว่าเอ็มกูไอ้สัส
เดี๋ยวคนเอ็มกูด
ไอ้เหี้ย
เอ็มกูดไม่คำเหี่ยวเลย
ไอ้ที่ทำเอ็มกูกูกลายเป็นเลือดเขียวไม่ได้สัตว์
เดี๋ยวนะกูเริ่มคุ้นแล้ววะ
ว่าเอ็มกูอย่างนี้เลย ไอ้เหี้ย กูเดี๋ยว
หัว
เหี้ยอะไรแบทแมนเนี่ย โอ้แต่
ปีกเลย
กูต้องเซ็นเซอร์อีกกี่รอบมันถึงจะพอใจเว้ยแต่ ไอ้เหี้ยนาจากูเพิ่งรีบออกห้องไปเลย
เดี๋ยว
นะตอนนู้น
นี่กูคุณ เดี๋ยวแต่ยังไม่ได้ต่อนี่
ทำไมกูไม่คุ้นมา
ต่อจากนี้ก็ต่อจากอันนี้
ทำไมกูไม่คุ้นวะ ทำไมมีม่วงด้วยวะ
ทำไมกูยังไม่คุ้นวะ
ไม่คุ้นวะ
เออไม่คุ้นเลยอะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคกูรู้แหละ
โอเคโอเครู้ละโอเค
กูรู้แหละ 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 กูรู้แหละกูตัวใจเฮียหลิวนี่มัน ก็เด้งกลับอีก
อะไร
ก็เด้งกลับอีก
จะมาถูกได้ไงวะ
หน้านี้โคตร
พวกมึงว่า ไหนแล้ว โอ้ยโคตรสมประกอบเลย
ส่วนประกอบบ้า จากทางหนูก็เป็นนี่ได้ไงนี่กูยังงงเลย ฮะ
เหี้ยอะไรนี่
หน้านี้กูเลย
แค่ต่อ
ดูหนูกัน
ต่อเลยต่อ
คุย
ต่อเลยที่ไหน
กูถูกฟัก ของวินเหี้ยไอ้สัส
ต่อจากใครวะ
กูไม่ได้เหี้ยขนาดนั้นนี่
ให้กูต่อจากกันนี้
ต่อจากใคร
โถเหี้ย เฮ้ยคุณละคุณละ
เดี๋ยวเริ่มคุณละ
คุณมา
เริ่มคุณละเริ่มคุณละ
คุณมา โอเค
โอเค โอเค
โอเคกูรู้ละ เออใช่จริงด้วยสินะ มันคือมึงสินะหลิวกูว่าแล้วเชียว อย่าดิอย่าดิอย่าดิ อย่าดู
เหี้ยอะไรกูบินสลามมานี่
สลามยิ้มอะ ตัวยึดแม่แล้วนะ
เหี้ย
โควิด
งั้นครบที่ในโรงเรียน
เอากูพี่กูพี่กูพี่